สวัสดีครับผม itepdome ในคลิปนี้ผมจะมาบอกเทคนิคที่ทำให้ Piece Control ของคุณดีขึ้นนะครับ Let's go โอเคครับผมก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด SUPERDOME ใน Item Shop ด้วยนะครับ เอาล่ะ Piece Control คืออะไร Piece Control นะครับ เป็นเหมือนสไตล์การเล่นที่จะใช้ build ของเรานะครับในการ Control ศัตรูนะครับ ก็ตามชื่อนะครับ ใช้ build แต่ละชิ้นในการควบคุมศัตรูนะครับ ซึ่งในการ Piece Control นี้นะครับ มันค่อนข้างจะเป็น meta นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่มือใหม่ควรจะรู้แล้วนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาบอกเทคนิคนะครับที่จะฝึกให้เรามี Piece Control ที่ดีขึ้นนะครับ โอเคครับ ไปดูเทคนิคแรกกันเลยฮะ เทคนิคแรกนะครับ การ Free Build การ Free Build ถือว่าเป็นการ warm up ที่ดีเลยนะครับ วิธีหนึ่ง เพราะว่าเราจะได้ฝึกในเรื่องของการ build นะครับ ถ้าไม่รู้จะ build อะไรก็ไปหา High Ground Retake มาสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝึก build อันนั้น นอกจากที่เราจะได้ฝึก build แล้วนะครับ เราก็ยังจะได้ฝึกในเรื่องของการ edit ด้วยนะ เพราะว่าการ build หรือว่าการ retake อะไรเงี้ย มันไม่ใช่แค่ build อย่างเดียวนะครับ มันจะต้องมีการ edit เข้าควบคู่ไปด้วยนะครับ ซึ่งการ free build เนี่ยมันจะช่วยทำให้เรา edit คล่องขึ้นด้วยนะ ผมว่าซึ่งการ Piece Control นะครับ เราจะต้อง edit คล่องๆนะครับ ถ้าเรา edit พลาดอะไรงี้นะครับ มันอาจจะหมายถึงชีวิตเราเลยก็เป็นได้นะครับ ทั้งนี้นะครับ การ Free Build เราก็สามารถฝึก Piece Control ได้เลยนะครับ แบบ Basic Basic เลยนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ การ build กำแพงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ edit รูหน้าต่างนะครับ แล้วก็ให้ทำการ build box แบบนี้นะครับ อ่า ก็ฝึกแบบนี้ไปก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคลาสสิกเลยนะครับสำหรับการ free build นะครับ เราจะ free build ใน map โล่งๆของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีสร้างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีคนมาถามที่หลัง เอาละก็ไปที่ Creative Mode นะครับ แล้วก็มาที่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางมันจะมีจุด warp ของเราอยู่นะครับ ก็ให้ไปกด E ตรงนี้ครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มี World เป็นของตัวเองนะครับ ก็ให้เพิ่มตรงนี้ครับ Create New นะฮะ แล้วก็เลือกเลยครับ เลือก Island ที่ต้องการนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ จะเปลี่ยนก็ได้หรือว่าจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ confirm ไปนะฮะ แล้วก็รอนะครับ แล้วก็เข้าไป อ่า เราก็จะได้ map โล่งๆแบบนี้นะครับ อ่า สร้าง map สดๆ แล้วก็ free build เลยก็ได้นะครับ คือมันไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากอะ่ะ คือจะทำไงก็ได้นะครับ ก็สำหรับการ free build ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ build ทุกวันก่อนที่จะไปเล่นเกมจริง ต่อมานะครับเทคนิคที่ สอง การฝึก Piece Control ด้วย map ฝึก Piece Control โดยตรง ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมขอเสนอ map นี้นะครับ RAIDER'S PIECE CONTROL PRACTICE MAP ซึ่งแบบนี้นะครับมันจะมีให้เราฝึกกันถึง สิบหก รูปแบบนะครับ ซึ่งแต่ละแบบมันก็คือการ Piece Control ทั้งนั้นเลยนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้ฝึกทุกวันนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นเกมจริงนะครับ ฝึกให้ชินนะ แล้ว Piece Control ของเราก็จะดีขึ้นเองนะครับ เทคนิคต่อมานะครับ การ วัน วี วัน Build Fight บ่อยๆ ในที่นี้นะครับผมหมายถึงการ วัน วี วัน Build Fight ในโหมด Creative โดยการ วัน วี วัน เนี่ยนะครับ ยิ่งเป็น map ที่ Infinity Material อะไรอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถลองผิดลองถูกในการ Piece Control ได้นะครับโดยการที่เราจะ วัน วี วัน หรือว่า หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย เราจะ หนึ่ง หนึ่ง กับเพื่อน หรือว่าจะไปกด matchmaking ก็ได้นะครับ แต่ว่า Creative Hub ตอนนี้มันไม่มี matchmaking ที่เป็น map วัน วี วัน ซึ่งตัวนี้ก็ทำได้แค่เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ แต่มันมีอีก map หนึ่งนะครับสำหรับการ matchmaking ที่ผมคิดว่าก็เล่นทดแทนกันได้นะครับ นั่นก็คือ ทู วี ทู realistic อันนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกัน วัน วี วัน แหละ มันก็จะสามารถฝึก Piece Control เราได้อยู่นะครับผมแต่อันนี้มันมีจำนวน material ที่จำกัดแค่นั้นเอง หรือจะเป็น map อื่นๆนะครับ ใน Creative Hub ตอนนี้ผมบอกเลยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มัน มันน้อยอ่ะ คือ map ที่แบบน่าสนใจมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมีแต่ Block Fight แล้วก็ สาม วี สาม อันนี้ก็จริงๆก็เล่นได้อยู่นะ แต่ว่าคนมันเยอะไงครับ กว่าเราจะได้ยิง ถ้าเราเล่นแบบ สอง สอง เล่น หนึ่ง หนึ่ง อะไรเงี้ย มันจะยิงกันง่ายกว่านะครับผม ต่อมานะครับ เทคนิคที่ สี่ การฝึก Piece Control กับคนจริงๆ ในเกมจริงๆ ซึ่งอันนี้เราจะกดโซโล่หรือว่า Duo Squad อะไรก็ได้ที่เป็นโหมดธรรมดาที่ไม่ใช่ Arena นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเจอบอทนะครับ เราสามารถไปฝึก Piece Control กับบอทก็ได้นะครับ แต่ถ้าเจอคนจริงๆ ฝีมือเขาก็จะไม่เข้มเท่า Arena อะไรอย่างงี้เนาะ เราก็อาจจะสู้ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ในการฝึก Piece Control แล้วก็การเล่นเกมจริงเนี่ย มันก็ยังได้ผลดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ เราก็อาจจะมี game sense เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ อ่ะ ก็ว่างๆก็ไปกดโซโล่คนเดียวหรือใครมีเพื่อนก็กดดูโอไม่ก็ squad เล่นกันเลยนะฮะ เทคนิคต่อมานะครับ เทคนิคสุดท้ายการดู pro player เล่นนะครับ การดูแบบ gameplay ที่ pro player เล่นในการแข่งหรือว่าเขาเล่น Arena อะไรอย่างนี้ pro player ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมี Piece Control นะครับผม ก็ดูแล้วก็จดจำและนำไปใช้นะครับ ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างจะได้ผลจริงๆนะครับ ก็คือเราดูไปแล้วเราอาจจะจำได้นะฮะ แล้วพอมีสถานการณ์อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นกับตัวเรา เราอาจจะใช้ Piece Control แบบ pro player คนนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ผมอาจจะอธิบายเยอะไม่ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับผม เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า เทคนิคที่ทำให้ Piece Control ของเราดีขึ้น ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะฮะ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย